พูดถึงเรื่องของ Covid สิบเก้า นะคะ เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปในทุกด้าน วันนี้เนี่ยหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ในเรื่องของการผลิตสื่อในการทำสื่อว่าในประเทศของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน เจาะใจ The Lounge วันนี้ค่ะ เราอยู่กับบรรณาธิการบริหารและ เอ็ม ดี จาก The Standard นะคะ ที่วันนี้เขาจะมาเล่าให้ฟังว่า The Standard ลุกขึ้นมาจัดงาน The Standard Economic Forum แล้วใครสมควรเข้าบ้าง วันนี้แพรอยู่กับคุณเคนนครินทร์แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เคนก่อนที่เราจะไปคุยถึงเรื่อง The Standard Economic Forum เนาะ
ครับ
ซึ่งเป็นเวทีใหญ่นะคะ ขอพูดถึงในแง่ของ The Standard ในฐานะผู้ผลิตสื่อก่อน ในช่วงโควิดเนี่ยเราเปลี่ยนไปเยอะไหมพฤติกรรมการเสพสื่อผู้บริโภคเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ครับ ผมว่าเปลี่ยนเยอะนะครับ เอาพูดภาพกว้างก่อน ยังไม่พูดถึงตัว
ค่ะ
The Standard แล้วกันเนาะ เอาจากผลวิจัยด้วย จากที่ผมได้พูดกับหลายๆบุคคลเนี่ย
ค่ะ
การเสพสื่อก็คือคนดูทีวีเยอะขึ้นครับ คนดูทีวีเยอะขึ้น
เอาเหรอนึกว่าน้อยลง
เติบโตเยอะขึ้นครับ หลายเปอร์เซ็นต์ด้วย เติบโตเพราะว่าคนอยู่บ้าน
อื
work from home คือการล็อกดาวน์เนี่ยมันส่งผลต่อพฤติกรรมมากมายหลายอย่างนะครับคนดูทีวีมากขึ้น
ม ค่ะ ค่ะ
คนดูผ่านสตรีมมิ่งเยอะขึ้นมาก
อืม
ในขณะเดียวกันตรงไปตรงมาครับ คนออกนอกบ้านน้อยลงนะครับ การเดินทางน้อยลง สื่อที่เป็นสื่อนอกบ้าน out of home เนี่ยเรียกได้ว่าลดลงเกือบครึ่ง แต่ในแง่ของออนไลน์นี่น่าสนใจ ออนไลน์นี่เติบโต เติบโตมากกว่าปกติ แล้วก็เป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดครับ เรียกง่ายๆบางคนบอกว่ามันคือการเติบโตแบบที่ปกติน่าจะเกิดขึ้นอีกประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ ปีข้างหน้าตอนนี้
แต่มันเกิดแล้วตอนนี้
มันเกิดแล้วตอนนี้มันเร่ง speed ขึ้นมา แล้วก็มันมีแอปพลิเคชันมีแพลตฟอร์มหลายๆตัวนะ
อืม
ที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้เรา popular มาก หรือว่าพอดแคสต์ YouTube พวกนี้ได้รับได้รับผลกระทบในเชิงบวก คนก็ดูมากขึ้น
อืม
แต่ทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นการได้รับผลกระทบในเชิงระยะสั้น short term เพราะอย่าลืมว่าเมื่อมาตรการล็อกดาวน์ผ่อนปลนขึ้น
อืม
คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ห้างก็เปิดแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆที่สถานที่ต่างๆเริ่มเปิด ถ้าโรงเรียนกลับมาเปิดในช่วงกรกฎาคม ทุกๆอย่างก็จะเริ่มกลับคืนมา แต่การกลับคืนมาเนี่ยที่หลายคนพูดคำว่า
ค่ะ
new normal new normal เนี่ยมันไม่ได้กลับคืนมาทั้งหมด
อืม
นั่นหมายความว่าบางอย่างที่เกิดขึ้นใน short term อาจจะกลายเป็น permanent อาจจะกลายเป็นแบบถาวรได้ ผมยกตัวอย่างเช่นออนไลน์ ในเมื่อคนคุ้นชินกับเรื่องการเสพสื่อออนไลน์ หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ สั่งของออนไลน์ สั่งอาหารออนไลน์ พฤติกรรมนี้มันจะอยู่เขาไปตลอด มันอาจจะไม่สัดส่วนแบบยกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แต่หลายคนที่ไม่เคยใช้เริ่มคุ้นชินมากขึ้นมาใช้มากขึ้น
ค่ะ และจะใช้ต่อเนื่อง
ใช่แน่นอนเพราะมันสะดวกสบาย อะไรที่มันเหมือนกำลังจะมา มันมาแล้วในวินาทีนี้นะครับ แต่บางอย่างมันอาจจะไม่ได้อยู่ในลักษณะแบบ long term ยกตัวอย่างเช่น out of home
ค่ะ
นะครับ หรือว่าในแง่ของโรงหนังเนี้ย ถ้ามันกลับมาเปิดผมเชื่อว่าสื่อมันก็จะเริ่ม
ค่ะ
rebound กลับมา การ spend เงินก็จะเริ่มกลับมา
อืม
แต่โดยภาพรวมทั้งหมด ถ้าให้พูดภาพรวมทั้งปีเนี่ย นี่น่าจะเป็นปีที่หนักที่สุดในรอบผมว่าเกือบ ยี่สิบ ปีในการใช้สื่อของของประเทศไทยเลยครับเป็นประวัติศาสตร์เลยที่ตัวเลขต่ำลงที่สุดเพราะว่าแบรนด์ต่างๆก็
ค่ะ อืม ไม่ spend
ใช่รายได้ไม่ค่อยดีก็จะลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ landscape
อืม
ของสื่อที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปครับ
ค่ะคือแสดงว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยอะไรที่คาดว่าจะเกิดในอีกสัก สามสี่ ปีมันเกิดแล้วตอนนี้แหละ แล้วผู้บริโภคก็ดูทีวีเยอะขึ้นเสพสื่อออนไลน์มากขึ้นพฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขาเปลี่ยนไหมคะ
ครับ ครับ
หมายถึงว่าหัวข้อของเรื่องที่เขาอยากจะรับ
ครับ
ในฐานะผู้ผลิตสื่อเราต้อง feed อะไรไปให้เขาบ้าง
ครับ ผมว่ามันเปลี่ยนในเฉพาะช่วงนี้ อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่าทีวีโต แต่โต
มันก็ไม่ได้โตตลอด คิดว่าอย่างนั้น
แต่ใช่ใช่แล้วก็โตในลักษณะที่ว่าเป็นเรตติ้งแต่รายได้ไม่ได้โตตาม อันนี้ทุกคนพูดเห็นตรงกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปรผันตรงกัน แต่ว่าพฤติกรรมที่น่าสนใจอย่างเมื่อกี้ที่คุณพราวถามก็คือว่าตอนนี้เรตติ้งข่าวดีกว่าละคร
ค่ะ
แต่ต้องบอกยอมรับว่าละครเนี่ยมัน rerun
ใช่
บางที่มัน rerun เพราะว่า
บางที่เขาออกกองไม่ได้
ออกกองไม่ได้ใช่
อ่า
แล้วก็ในเรื่องของรายการเกมโชว์เนี่ย
ค่ะ
ล่าสุดผมได้คุยกับอาต่อยไตรภพอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สามารถทำรายการวาไรตี้โชว์ได้ถ่ายได้แบบปกติ
ค่ะ คนมันเยอะ
คนมันเยอะเขาไม่อยากมารวมตัวกัน แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเขาเริ่มมีเรื่องของมาตรการการออกกองออกมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือว่าข่าวเนี่ยได้รับความนิยมสูงมาก
อือฮึ
โดยเฉพาะข่าวโควิดเนี่ยกินพื้นที่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
โอเค
ในฐานะที่ผมทำ The Standard ผมทำข่าวด้วย ผมมีรายการวาไรตี้ด้วยนะครับ ข่าวเนี่ยกินพื้นที่เยอะมาก
ค่ะ
ในทุกๆช่องทุกๆช่องทาง
เพราะคนอยากรู้
ใช่ บันเทิงก็ยังไปได้ครับ แต่บันเทิงเนี่ยคนจะไปดูในรูปอีกรูปแบบหนึ่ง คนจะดูผ่านสตรีมมิ่งมากขึ้น คนจะไปดูอย่างไอ้ละครเกาหลี
อืม
สารคดี หรือว่าหนังที่อยู่ในพวกสตรีมมิ่งอันนี้มันจะเติบโตมากขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ละครแบบไทยๆก็ยังโตอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าพอมันหมดการ
ค่ะ
rerun เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เติบโตอย่างนั้นนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของข่าวที่มากขึ้น
อือฮึ อือฮึ
แต่หลังจากนี้ไปเมื่อข่าวโควิดมันเริ่มเบาบางลงเออผมคิดว่าข่าวก็จะลดดีกรี เพราะยังไงคนไทยหรือว่าพฤติกรรมสังคมโดยทั่วๆไปเนี่ยก็สนใจบันเทิงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ อันนี้คือพฤติกรรมคร่าวๆที่เราเห็นนะครับ
ค่ะแล้วเมื่อกี้ที่พี่เคนพูดถึงเรื่องของเรตติ้งทีวีขึ้นเนาะแต่รายได้ไม่ได้ขึ้นตาม
ครับ
ทีนี้ในแง่ผู้ผลิตสื่ออย่างเราเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงปากท้อง <laughs> เรื่องของโฆษณาเรื่องของลูกค้าใน The Standard มีปรับเปลี่ยนมากไหม
ของผมเนี่ยยังโชคดีหนึ่งก็คือเราอยู่ในสื่อออนไลน์
อืม
ซึ่งสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นมันเป็นสื่อที่มาอยู่แล้ว มันอยู่ในขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
มันเป็น sunrise industry อ่ะคือมันเป็นขาขึ้นที่เติบโตอยู่แล้ว
คือทั้งอุตสาหกรรมมัน
ใช่อุตสาหกรรมมันไปอยู่แล้วนะครับในขณะที่สื่อแบบดั้งเดิมมันเป็น
โอเค อืม
sunset อยู่แล้ว ฉะนั้นของผมเนี่ยไม่มี
ค่ะ
asset ที่เป็นแบบออฟไลน์เลยนะครับไม่มีปรินท์ไม่มีทีวี
อ๋อใช่
อาจจะ
คือคือบางช่องเขาจะมีสองอย่าง The Standard เราชัดเจนว่าเรามาออนไลน์เลย
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าเราเราไม่ได้มีต้นทุนในลักษณะนั้น
กำลังจะถามเลยว่า new normal ของที่นี่เนี่ยนอกจากเอา work from home เห็นเห็นทำอยู่แล้วเมื่อกี้แอบคุยกับพนักงานบอกว่าทำได้ถึงสิ้นเดือนนี้ถูกไหมคะที่นี่ยังไม่ได้มีการปลดพนักงานอ่าแต่ว่าเป็น
ครับ ครับ
work from home ทั้งหมดทำงานหนักขึ้นแพ็กเกจขายลูกค้าหรืออะไรเงี้ยเรามีการปรับอาจจะไม่ต้องบอกหมดก็ได้เดี๋ยวเป็นกลยุทธ์เนาะแต่หมายถึงว่าเรามีการปรับเปลี่ยนแนวคิดยังไงบ้างที่เป็น
ครับ <laughs> ครับ ครับ
new normal ของพนักงาน
ได้ครับ พูดตรงๆว่าทุกคนต้องลด budget
เขาก็โดนเหมือนกัน
ชาวก็โดนเหมือนกันเขาต้องลด budget สิ่งที่เขาจะลด อันดับแรกก็คือ Marketing ก่อน เพราะเขาต้องเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นก่อน ช่วยเหลือพนักงาน ช่วยเหลือทุกอย่างก่อน
เขาต้องหยุด marketing หยุดโฆษณาก่อน
ใช่หยุดโฆษณา แล้วตอนนั้นมันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีนักที่จะมาขายของกัน เพราะคนรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องช่วยเหลือสังคมอยู่หรือเปล่า contribute สังคมหรือเปล่า มันไม่ใช่การขายของเหมือนปกติ ไม่ได้มาบอกว่าแบรนด์ฉันดีอย่างงุ้นอย่างนี้เหมือนปกติ เราก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบ
ว่าเขาอยากได้แบบไหน
ใช่ อยากเสนออะไร ซึ่งตอนนั้นเราได้ข้อสรุปมาว่าเฮ้ยตอนนี้แบรนด์ต่างๆเอเจนซี่หลายๆที่อยากจะช่วยเหลือสังคม
ค่ะ อือฮึ
อยากจะมีพื้นที่ที่บอกว่าเฮ้ยเรามาช่วยกันเถอะ เราทำอะไรหลายๆอย่างเคหลังจากนี้เงินก้อนที่เขาจะใช้ในแง่ของงบ
ค่ะ
Marketing Communication ต่างๆ เขาเปลี่ยนเปลี่ยนมาใช้ใช้ในแง่ contribute เพื่อสังคม ทีนี้การ contribute เพื่อสังคมจริงๆ มันก็ต้องสร้าง engagement มันต้องบอกคน มันต้องเชิญชวนคนมาช่วยกัน อาจจะทำแคมเปญอะไรก็ว่ากันไป เป็นกึ่งๆโซเชียลครับเพื่อ
ค่ะ
society เราก็ปรับเลย ปรับวิธีการต่างๆ ว่าเออ ถ้าอย่างนั้นคุณมาลง media เราแบบนี้ได้
เพื่อบอกเล่าในส่วนนี้
บอกเราในส่วนนี้ทางส่วนไหนไม่เหนือบ่ากว่าแรง เราเป็นพื้นที่ให้ฟรีช่วยเหลือสังคมเลยเต็มที่เลย
โอเค
ส่วนไหนที่มันมีค่าใช้จ่ายในแง่ production ในแง่ที่เราต้องทำวิดีโอให้ทำพอดแคสต์ให้ หรืออาจจะทำคอนเทนต์ต่างๆ ที่มันมีค่าใช้จ่าย เราก็คิดกันไปตามแบบไม่ได้ไม่ได้ราคาเวอร์วังเหมือนปกติ
บอกตรงๆไป
บอกตรงๆไป ซึ่งอันนั้นเป็นการปรับแพ็คผมเรียกว่ามันคือการ
ค่ะ
survive ไปตามตามลูกค้า
อือฮึ
ซึ่งอันนั้นก็พอที่จะได้ cash flow กลับมาหล่อเลี้ยงได้
ค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้เรียกว่าถึงขั้นว่าเป็น new normal แต่เป็นเหมือน new abnormal งั้นเราทำประมาณ สองสาม อย่าง อย่างที่หนึ่งคือเราให้ข้อมูลที่ถูกต้องน่าเชื่อถือ เราถึงทำงานหนักขึ้น เพราะว่า
ค่ะ เพราะ feed มันต้องมาตลอดเวลาเนาะ
ใช่เราข้อมูลมันเยอะมากแล้วข้อมูลมันหลากหลาย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือ fake news เยอะ
อื
เราก็เลยทำงานหนักมากในการแบบ
ม
recheck ข้อมูลด้วยในการ fact checking ด้วย แล้วก็หาข้อมูลที่หลากหลายที่มีข้อมูลจากคุณหมอนักวิชาการ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นการลงพื้นที่เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้คนที่เดือดร้อน อันที่สองที่เราทำก็คือเราดูว่าเฮ้ยนักธุรกิจเขาต้องการข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์ต่อเขา เรื่องการเงินนะครับเรื่องกฎหมายว่าจ้างงานนะครับหรือว่าเรื่องอนาคตก็คือเรื่อง
อืม
new normal นั่นแหละนะครับเราก็เลยกระโดดเข้าไปทำตรงนี้ ส่วนก้อนที่สามเนี่ยมันเป็นก้อนที่เริ่มที่จะมองไปข้างหน้าไกลๆเลยว่าเออหลังจากเนี้ยถ้าเขาจะฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาเนี่ยมองข้ามช็อตไปไกลๆเลยมันก็คือ new normal เขาควรจะต้องทำอะไรปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง อันเนี้ยก็จะทำคอนเทนต์ลักษณะนี้มากขึ้น ซึ่งมันก็จะลงมาสู่ตัวฟอรัมที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย
อืม
ก็คือเราคิดว่านี่คือโอกาสของประเทศไทย
ค่ะ
แล้วโอกาสของทุกๆคนเลย
The Standard Economic Forum มันมาจากการที่เราก็ทำทำในออนไลน์มาประมาณหนึ่ง
ครับ
เราอยากจะ feed ออกซิเจนอย่างต่อเนื่อง แต่พองานนี้ออกมา สาม วัน สี่สิบ speaker สิบหก เวที เรื่อง economy เยอะขนาดนี้หรอ
<laughs>
แล้วฉันจะรู้เรื่องไหม มันจะยากไปอ่ะสมมติฉันเป็นพนักงานจบใหม่
ครับ
ฉันต้องฟังเหรอ มันยากไปสำหรับฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บอกนิดนึงค่ะ
ได้ครับ ก็เอ่อเอาสาเหตุสั้นๆก่อนว่าที่จัดมานอกเหนือจากที่เราทำเป็น
ค่ะ
step by step แล้วเนี่ย
เป็นออกซิเจนต่อเนื่อง
เป็นออกซิเจนต่อเนื่องแล้วอ่ะคำว่า new normal เนี่ยมันน่าสนใจ บางคนบอกว่าเฮ้ย new normal มีจริงหรอก เดี๋ยวจะกลับไปแบบเดิม
อืม
ผมไม่เชื่อ
อือหือ
ผมเชื่อว่าบางอย่างมันจะเปลี่ยนไปตลอดกาลและถาวร บางอย่างอาจจะไม่เปลี่ยนใช่
ค่ะ ค่ะ
แต่อันไหนที่มันจะเปลี่ยน หรือหลาย ๆ ครั้งเราเป็นคนสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นให้เกิดขึ้นได้ นักธุรกิจบางคนคุยกับผมใช้คำว่าการเปลี่ยนเก้าอี้ คือเก้าอี้ความเป็นผู้นำตอนนี้มันเริ่มเป็นเก้าอี้ดนตรีแล้วครับ
อือฮึ
มันเริ่มเปลี่ยน
คือมองไปถึงขั้นนั้นแล้ว
ใช่ ช่วงเวลาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ย้อนกลับมาในเรื่องของธุรกิจก็เหมือนกัน สมมติคุณทำธุรกิจ retail เมื่อกี้ก็จะตอบคำถามด้วยว่าคุณเป็นพนักงานอะพนักงานธรรมดา ตอนนี้ถ้าคุณเห็นโอ
ฟังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคุณเห็นโอกาสบางอย่าง คุณสามารถเป็นพนักงานที่ดีกว่าคนอื่นได้ เห็นกลยุทธ์บางอย่างใช่ไหมครับ
อ่ะจริง
ตอนนี้พนักงานทุกคนถ้าคุณไปถามเจ้านาย เจ้านายจะพูดเลยว่าช่วงโควิด สิบเก้า เป็นช่วงที่เราจะรู้เลยว่าพนักงานคนไหนมีคุณค่ากับองค์กร
คนไหนเราอยากจ้างต่อ
คนไหนอาจจะแบบอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นี่ช่วงนี้ต้อง
อืม
lean หลังนี้จะ lean ขึ้นนะครับ เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นโอกาสของเราที่จะต้องหาโอกาสใหม่ๆสมมติคุณเป็นพนักงานคนหนึ่งที่พนักงานแบงก์นะสมมตินะครับ
ค่ะ
คุณจะไม่สามารถที่จะอยู่แค่งานของคุณเรื่องของแบงก์ได้ แต่คุณต้องเข้าใจมิติต่างๆของประเทศ มิติต่างๆของโลกด้วย แล้วก็มิติที่เกี่ยวข้องกับตัวเองด้วย คุณถึงจะเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้น จะเป็นพนักงานที่เก่งมากขึ้นได้
ค่ะ เราก็จะเป็น virtual conference เหมือนกันเราจะสร้างมิติในการประชุมยังไง
ครับ
หลายคนบอกว่าก็เป็นวิดีโอถ่ายทอดหรออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เป็น virtual ยังไง
เป็น virtual conference ที่ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นครั้งแรก ๆ ที่มันจัดใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนเรื่อง social distancing ทำให้เราไม่สามารถคนมาเจอกันได้
อือฮึ
แต่มันมีมิติหลายอย่างที่มันน่าสนใจที่จริง ๆ การมาเจอกันอาจจะยังทำไม่ได้ อันแรกก่อนก็คือเราทำลักษณะแบบที่เป็นเป็นฟอรัมแบบจัดแสงสีเสียงเนี่ย
เวทีสวยงามเลย
จัดเต็มเลย จัดเต็ม
มีแสง
ใช่ครับเหมือนฟอรัมปกติ
โอเค โอเค
ไม่ได้คุยผ่านซูมแบบแบบเป็นหน้า
ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆอ่าโอเค
ไม่ไม่ไม่เป็นปกติเลย แล้วก็ speaker ทุกท่าน
ค่ะ
ถ้าสะดวกเขาก็จะมาที่สถานที่แห่งนี้นะครับ โดยที่เราก็มีนั่งระยะห่างกันอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นอะไรที่จัดเต็มมาก
ค่ะ
ฉะนั้นแสงสีเสียงมันจะ Full เอช ดี อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของ
ค่ะ
Interactive
อือฮึ
เราเพิ่มเรื่อง Interactive เข้ามาหลายอย่าง ปกติคุณไปฟังเนี่ย เวลาคุณจะถามเนี่ยคุณต้องยกมือ
ค่ะ
แล้วก็เด็กวิ่งไมค์มา คุณก็จะเขินๆหน่อย
อ่ะ
อันนี้คุณสามารถกดกดผ่านซูมเปิดกล้องปุ๊บแล้วก็ถามได้เลยโดยนั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆ แล้วหน้าจอของคุณก็จะไปขึ้นอยู่บนเวที
อ๋อ
speaker ทุกท่านก็จะเห็นว่าคุณกำลังจะถามอะไร
เออ
มันก็จะอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ อันที่สองที่จะมีก็คือจะมีการแบบเหมือนกับเริ่มสนุกกันทำโพล
อือฮึ
การส่งคำถามบางครั้งถ้าคนอาจจะเขินๆในการเปิดหน้าใช่ไหมครับ ก็ส่งมาในแชท เราจะมีแชท
เนี่ยเออกำลังจะถามว่าถ้าแบบไม่อยากให้หน้าตัวเองไปอยู่ตรงนั้นอะ
ส่งมา <laughs> ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเขิน
บางคนอาจจะแบบเขินหรือแบบไม่พร้อมไม่ได้แต่งหน้าแบบเต็มเลยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ก็ส่งได้
ส่งแชทเรามีการทำโพล
อือฮึ
เราสามารถเอาเขานั้นมาทำโพลแล้วเรา visualize ขึ้นไปบนเวที
โอเค
ให้เห็นว่าเฮ้ยคนฟังทั้งหมดเนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้สดๆบนหน้าจอ เพราะฉะนั้นมิติใหม่ๆแบบนี้มันจะเกิดขึ้นรวมทั้ง speaker หลายๆท่านที่มาไม่ได้ ปกติเราก็ต้อง cancel เข้าไปเลย อันนี้ใครมาไม่ได้ ทีมงานผมเนี่ยจะวิ่งไปให้ วิ่งไปเซตกล้องให้ วิ่งไปเซตไมค์ให้
แล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นไปเลย
เขานั่งอยู่ตรงนั้นเลย แล้วหน้าจอก็จะขึ้นข้างๆ เหมือนเป็นหุ่นยนต์เลยครับ มีมีโต๊ะมีเก้าอี้ปุ๊บปุ๊บแล้วอีกคนหนึ่งก็เป็นฟึบขึ้นมา เป็นเป็นคนที่ไม่มาไม่ได้
อืม เป็นเหมือนเอไอ ลอยขึ้นมา
ใช่ แล้วก็เป็นหน้าเขาจริง ๆ พูดกันคุยกันเหมือนปกติ เปิดสไลด์ทำอินโฟกราฟิกขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการไฮบริดนะครับ คือผมไม่ได้คิดว่ามันจะต้องถึงขนาด virtual เต็มรูปแบบ หรือขณะเดียวกันในแง่ของการความสัมพันธ์ engagement experience บางอย่างแบบสดๆอ่ะผมก็ยังอยากรักษาไว้อยู่
ค่ะ
ผมจะเอามารวมกัน
พูดมาขนาดนี้แล้วอยากให้พี่เคนขายของหน่อยค่ะเราจะไปเข้าชมได้ยังไงบ้างแล้วก็ซื้อบัตรยังไง
งานจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เป็น virtual conference เพราะฉะนั้นคุณอยู่บ้านได้ชิวๆนะครับ
ค่ะ
เข้าไปที่เว็บไซต์ eventpop dot me สะกดตรงตัวเลยครับ
ค่ะ
event แล้วก็ pop แล้วก็ dot me นะครับ หรือว่าเข้ามาที่เว็บไซต์
ค่ะ
The Standard ก็ได้ ตรงตัวเช่นเดียวกัน สะกดคำว่า the standard dot co ก็จะมีรายละเอียดอยู่หลายๆอย่างให้เข้าไปดูเรื่อง
ค่ะ
panel speaker
อือหือ
หรือการจัดซื้อหรือว่าการเข้าไปเข้าชมอย่างไรก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บัตร สาม วันราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับหนึ่งวันราคา
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็คือเลือกวันได้ด้วยไปดู agenda ที่สำคัญที่สุดก็คือ
อือหือ ค่ะ
สำหรับ คุณผู้ชมที่ดูเจาะใจแต่เล่าอยู่เนี่ยผมมีพิเศษมาให้
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแค่กรอกคำว่า The Secret Sauce ติดกันหมดเลยก็ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกรอกนะครับ ถ้าไม่กรอกมันไม่ลดให้นะครับ
ค่ะ
กรอก promo code ก่อนนะครับ
โอเค แล้วก็เห็นบอกมีบัตรสำหรับนักเรียนนักศึกษา
อ่าใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าจริงๆมันเป็นประโยชน์มันเป็นความรู้ที่ดีมากนะครับ
อืม อืม
ก็นักเรียนนักศึกษาลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อยากกลับไปเด็กเลยค่ะต้องยังไงคะ
ก็มันมีการแสดงหลักฐานลองไปลองไปหาข้อมูลดูได้
โอเค
แต่ไม่ยากครับ จริงๆก็แสดงหลักฐานว่าคุณเรียนอยู่จริงๆ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นแบบเด็กโขงนะ
ไม่ได้มั่วซั่วนะคะโอเค
อะไรอย่างนั้นมากกว่าครับ
เพราะว่ามันมีหลายแง่มุมอะเมื่อกี้ฟังดูจากพี่เคนก็รู้สึกเลยว่ามันไม่ได้ยากแล้วมันเป็นเรื่องที่เราควรจะรีบทำความเข้าใจด้วยซ้ำนะคะกับสามวันนี้ใครสะดวกสามวันก็สามวันแต่ว่าถ้าเกิดใครสะดวกวันเดียวก็ลองไปดูแล้วกันว่าวันไหนที่จะอยากรู้ของคุณที่สุดนะคะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่เคนเนี่ยให้กำลังใจหลายคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้
ใช่ ความสนใจใช่ครับ ครับ
อยากได้กำลังใจอะ
ครับผมว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังใจสำคัญมากเพราะเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมจะฝากอะไรสักเล็กน้อยเนี่ยผมอาจจะอยากฝากว่านอกเหนือจากการให้กำลังใจตัวเองเยียวยาตัวเองแล้วอาจจะต้องเพิ่มพูนทักษะบางอย่างที่สำคัญกับตัวเองที่ผมเห็นง่ายๆเลยอย่างที่หนึ่ง agility ต้องมาครับความเร็วสำคัญมากนะครับความคล่องตัวการปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ worst case scenario ต้องประเมินให้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าประมาทอย่าเลินเล่อเด็ดขาดเพราะช่วงนี้เราไม่รู้เลยว่า มันอาจจะเกิดโควิด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ใครจะไปรู้ second wave อาจจะมา หรืออาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องอย่าประมาทในแง่ของภูมิต้านทาน ไม่ว่าจะเป็นการเงินจิตใจสุขภาพต้องรักษาไว้นะครับ
ค่ะ
อันที่สองผมว่าจะต้องมีคำว่า resilience เกิดขึ้น
ปรับตัว
ใช่คือความยืดหยุ่น ความคล่องแคล่ว หรือว่าผมเรียกว่าการล้มแล้วลุกได้เร็วอะคือ resilience เนี่ยความหมายในภาษาอังกฤษเนี่ยมันคือคำว่า
อืม
bouncing back ก็คือเหมือน
ฟื้นคืนชีพใหม่
ถูกครับฟื้นคืนได้เร็วขึ้น
โอเค
ซึ่งหลังจากนี้โลกมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ โลกมันจะวุ่นวาย โลกมันจะซับซ้อน โลกมันจะคาดเดาไม่ได้ โลกมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไป ถ้าคุณเวลาเจอปัญหาแล้วคุณพอล้มลงแล้วคุณลุกขึ้นช้า หรือล้มแล้วล้มเลยเนี่ย ยากมากที่จะสู้ต่อในเกมหลังจากนี้ มันเป็น infinite game มันเป็นเกมที่ไม่สิ้นสุดสุดท้ายจริงๆสำคัญที่สุดครับ
อืม ค่ะ
ใครใครที่พอที่จะผ่านมาได้แล้วนะครับ หรือว่าพอที่จะมีกำลังเนี่ย อย่าลืมที่จะ give back to society อย่าลืมที่จะให้คืนกับสังคม ผมว่าเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากของวงการธุรกิจนะครับ ที่ตอนนี้มันไม่สามารถเอากำไรเป็นบรรทัดสุดท้ายได้อีกต่อไปอ่ะมันต้องมีเรื่องความยั่งยืน มันต้องมีเรื่องการ contribute ให้กับสังคมช่วยเหลือสังคมด้วย
ช่วยเหลือ
อันเนี้ยอาจจะฝากเอาไว้ แล้วก็
ค่ะ
คิดว่าความหวังมันอาจจะยังไม่เห็นนะ แต่จริงๆมันมีอยู่ตลอดอยู่ที่ว่าคุณนะจะเติมมันทุกวันหรือเปล่า แล้วก็อยากให้เติมทุกวันจริงๆครับ อย่าหยุดที่จะให้ความหวังกับตัวเอง
ค่ะ
ให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันครับ
ครบถ้วนวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจรับกำลังใจเหมือนกับแพรวันนี้ขอบคุณพี่เคนนครินทร์นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ